กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของ แม่น้องแป้งเพิ่นฝันเองค่ะ เป็นฝันแม่เนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็น ชีผ้าขาวค่ะ ที่บอกเลขแม่น้องแป้งถืกมาหลายงวดค่ะ มางวดนี้เพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าชีผ้าขาวบอกไปเอาโศกเอาลาภเนาะค่ะนำหมู่เพิ่นค่ะ หมู่เขาไปเอาโศกเอาลาภ ไปเอานำเขาไปเพิ่นบอกแม่น้องแป้งค่ะ แม่น้องแป้ง กลับไปค่ะ เห็นโตเลขอยู่จอมปลวกเนาะค่ะ ชีผ้าขาวเพิ่นจุดธูปไว้ค่ะ สิเป็นตัวใดกลับไปฟังเบิ่งเอานำกันค่ะ กับความฝันของ แม่น้องแป้งค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แป้งสวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะแม่น้องแป้งค่ะ
จ้าสวัสดี ค่ะวันนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่แป้งค่ะแม่แป้งเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะแม่แป้งเพิ่นสิฝันจังไดกะให้แม่แป้งเล่าความฝันให้ฟังฝันจังไดค่ะแม่แป้ง
จ้ะ เมื่อคืนนี่ฝันว่าไปทำบุญเนาะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ไปทำบุญกับไปหลายคนแหล้วแต่ว่ามันจำเขาเจ้าบ่ได้เนาะ จำเขาเจ้าบ่ได้แต่ว่าเห็นหลายเนาะไปบัดนี้เห็นปู่เนาะค่ะปู่ชีผ้าขาวน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพิ่นก็มา เพิ่นบอกว่า อันให้ไปอันนี้เด้อเพิ่นว่า ให้ไปอันหม้องโพนปลวกแหน่เพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นอันเอาโชคเอาลาภไว้ในหั้นเนาะ
ค่ะ
เจ้าของก็เลยไปบัด
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ในความฝันว่าไปบุญได้แต่ว่าเห็นเพิ่น
ค่ะ
ก็ไป เห็นเพิ่นจุดธูปในหั้นเนาะ จุดธูปนี่เบิ่งเอาเด้อเพิ่นว่า
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้แนมเห็นเลขในหั้น776
776
776
อืม
ตัวเห็นส่ำนั้นแหละ
เพิ่นไปจุดไว้บ่
แม่นเพิ่นก็บอกให้อันแม่อันไปเบิ่งในโพนปลวกเด้อเพิ่นว่าซี้แต่ว่าบ่แม่นเรือนเพิ่นเดะหมายถึงว่าไปเอาบุญ ไปทำบุญแล้วจะเห็นเพิ่นอยู่วัด แต่ว่าโพนปลวกก็อยู่ในวัด
แม่นบ่แม่นโพ่นปวกตัวเก่าเนาะ
บ่ค่ะ
เป็นโพ่นปวกใหม่
ตัวใหม่ ตัวนี้เป็นโพนปลวกธรรมดาน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นจุดไว้ในหั้นว่าเขาไปเอาแซวไปแม่ไปเบิ่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าของก็เลยไปเบิ่งก็เห็นเลขอยู่776 776
แต่ว่าถ้าโพ่นปวกตัวเก่านี่ก็หมายความว่าในความฝันของแม่น้องแป้งเคยได้ไปบ้านเพิ่นเนาะสีผ้าขาวแม่นบ่
แม่นอันนี้หมายถึงว่าเราไปวัดในความฝันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปทำบุญแต่ว่าหากบ่รู้หมู่ที่ไปนำ
ค่ะ
คือว่าเห็นแบบเจ้าของจำเจ้าของคนเดียวแต่ว่าหากเห็นหมู่หลายคนแต่ก็ต่างคนต่างไปเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าก็บ่คุ้นหน้าคุ้นตา
แม่น
ม่วนได้หลายนั่น
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เห็นแต่ปู่เพิ่นบอกว่าไปแม่พู้นเขาไปเอาโชคเอาลาภบักหลายหนึ่งเขาจุดไว้ในโพนแล้วว่ะ
อ๋อ
อืม
เจ้าของก็ไปก็เห็นเขาเจ้านั่งเต็มอยู่แต่ว่าเราบ่รู้เขาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าของก็แนมเบิ่ง อั่น เลขธูปที่เขาเพิ่นจุดไว้น่ะ
ค่ะ
ก็เห็น776
เป็นสีใดแม่แป้ง
เป็นสีออกดำดำแหน่
อ๋อออกสีดำๆ
บ่แม่นสีน้ำเงิน
บ่แม่นสีน้ำเงินก็บ่แม่นสีขาวคือในถูก
อืม
แม่น มันออกเป็น
เป็นสีดำ
ธูปนั่นขาวเนาะ แต่ว่าเลขมันจะออกสี
ค่ะ
อั่น ดำดำ ดำก็บ่ถึงว่าดำแรงนะแบบ
ค่ะ
มันมัวมัวน่ะนะ แต่ว่าเห็นชัด776
เพิ่นเสียบไว้บ่อนโพนบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นจุดเสียบไว้เนาะ มันก็เป็นแผ่นแบบนี้ก็แนมเห็นเลย776
ค่ะ
คนหลายอยู่บ่ว่า
หือ
บ่อนแถวๆโพนนะมีคนบ่
แม่น มีแต่ว่าหากบ่รู้เขา
อืม
ค่ะ
บ่รู้
บ่จักหน้าจักตาเลย
แม่น แต่ว่า
บัดนี้รวมทั้งผู้ชายผู้หญิงบ่
แม่นค่ะ หลายเป็นตาเซียนตาเซียน
อ๋อ ค่ะ
หากเขาบ่ได้เว้า
บ่ปากบ่หยังเลย
เบิ่งเอาไผเอามัน
แม่น แต่ว่ามีแต่หลวง อั่น ที่ว่าเพิ่นชีผ้าขาวนั่นเพิ่นมาบอกแม่ว่าให้ไปเบิ่ง ให้ไปเบิ่งแม่เขาไปเอาโชคแซวเพิ่นว่า
อืม
อยู่ในโพนน่ะ
ค่ะ
ก็ไปนำก้นเขาก็ไปที่นั่งลงเห็นเลขในหั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้แม่ชีผ้าขาวนี่บอกว่าไปเบิ่งเลขนำเขาเขาเอาเลขไว้หั้น
แม่น
เขาจุดที่เลขอยู่แถวๆจอมปลวกนี่
แม่นค่ะ
โอ้แต่ว่าก็อยู่ในวัดเนาะ
เจ้าของก็ไปนำก้นเขานะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ โอ๊ย เห็นแล้วเจ้าของนี่คิดในใจเห็นแล้ว ก็สิไปซื้อก่อน
อืม อืม
ค่ะ
ในความฝันก็เลยตื่น
อืม
ตื่นขึ้นมาก็จดไว้ <coughs> ย้านหลง
ก็ฝันบ่ยาวเนาะ
แม่นฝันสั้นสั้นเดะ
ค่ะฝันบ่ยาวฝันสั้น
เห็นตัวเลข
แนมเบิ่งหมายตาแล้วเดะจั่งซี้บ่
เออ โอ้ยมึงเออ
อืมมึงเด้อในใจคิดว่า
776โอ้ ตอนนั้นมันออก77มันสิออก76บ่คิดนะ
ๆค่ะ
ก็บ่แน่เดะแม่แป้ง
แต่ว่าเรามาออกตัวเก่าก็ได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะบ่แน่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
กลับหัวกลับหาง
สำหรับแม่น้องแป้งนี่เพิ่นสิตี77นี่เพิ่นว่า7นี่อาจเป็น1ได้เนาะ
แม่น
ค่ะแม่นเลข 7กับเลข1เป็นตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เลขเก้ากับเลขหกก็ตัวเดียวเนาะ
เลขเก้ากับเลขหกก็เป็นตัวเดียวกันคือกันค่ะคันเอาหัวขึ้นก็เป็นเก้าเอาหัวลงก็เป็นหกเนาะ
กลับหัว
ค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
หรือว่าสิเป็น 116 119ก็เป็นไปได้เนาะ
ก็ไปตัดเลขค่ะ ก็ตัดเอาเบิ่งเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าเห็นในธูปแบบนั้น
ค่ะ แต่ว่าเห็นในถูก776
แม่นจ้ะ
อืมแต่ว่า
ค่ะ
ฝันเมื่อคืน
แม่แป้งนี่ไปคนเดียวแม่นบ่อืม
ปรากฏว่าเจ้าของนี่ย่างอยู่ ย่างว่ามาทำบุญ แต่ว่าเห็นคนหลาย เห็นเขาเจ้าย่างเนาะ
อืม
แต่หากบ่รู้เขาน่ะ
ค่ะ
ต่างคนก็ต่างย่างซี้นะ
อ๋อ
ไปผู้เดียวนั่นล่ะ ปรากฏว่าเจ้าของไปผู้เดียวบ่ได้ คือบ่ได้ขี่รถหยังไปเหมือนว่าย่างมาวัดนี่
ต่างคนต่างย่างนี่ แต่ว่าเขาว่าเว้านำหรือว่าแล้วเขาสิเป็นเจ้าที่บ่แม่นแม่แป้ง
จัก อาจจะแม่น
ค่ะหรือว่าอาจสิเป็นผีไปเลยเนาะ
บ่เคยเห็นเขานะ
เป็นผีจั่งซี้บ่จัก
ค่ะ
คิดว่า
จ้า มีแต่ อั่น ผู้ชีปะขาวล่ะเพิ่นบอกว่าให้ไปเอาโชคนำเขาแม้เพิ่นว่า
สีผ้าขาวนี่ก็คือ
อืม
เออเอา
ผู้เก่าแม่นบ่แม่น้องแป้งที่ฝันเห็นดูๆค่ะ
แม่นค่ะ แม่น กำลังเห็นเพิ่น แต่
อืม
งวด
ว่าหากบ่ได้อยู่เรือนเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
คือว่าไปทำบุญ เจ้าของก็ไปทำบุญนำเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ สีผ้าขาวนี่เพิ่นสิเป็นผู้ชายเนาะ
อือ
อื
ค่ะ เป็นผู้ชายบ่เป็นผู้หญิง
เป็นผู้ชาย
เพิ่นก็บอกว่าไปเอาเด้อ เขาเพิ่นปักไว้หั้นล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเป็นคนจุด เพิ่นปักไว้จอมปลวกในความฝันน่ะเจ้าของก็
ค่ะ
อ๋อ
ไป บัดนี้คนเขาก็ไป หมายถึงว่าในความฝันก็อาจเขาเป็นคนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปนำก้นเขาจั่งซี้ก็เห็นนั่นน่ะ
โอ้จั่งซี้
ค่ะ
ชีผ้าขาวนี่เป็นผู้จุดธูปไว้
แม่น เพิ่นก็มาบอก
แต่ว่าคนก็มาเบิ่ง
แม่นค่ะ
บัดนี้เพิ่นเห็นแม่แป้งเพิ่นก็เลยบอกว่าให้แม่แป้งนี่ไปเบิ่ง
ไปเอาโชค แม่น
นำเขา
แม่น
โอ้ ค่ะ
ไปฮอดก็เห็น เห็นเลขนั่นติล่ะ
ค่ะ
เห็นในโพนปลวกมันก็เสียบไว้เนาะ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ อั่น หรือว่ามันก็คิดในใจ โอ้ ออกแล้วเดะว่างหั้น77คือสิมาออกอีก77 โอ้
หรือว่าสิเป็น 67 ก็บ่แน่เนาะค่ะแม่แป้งเนาะ
สิมา 676 บ่ในความ เออสิไปซื้อเบิ่งในความฝันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สิไปเอาก่อนนะ
แต่ว่าก็โดนแล้วเฮิงแล้วเนาะที่บ่ได้ฝันเห็นเพิ่น
แม่นแต่ว่าโดนแล้วนะ
อืม ค่ะ
เมื่อคืนนี้ฝันเห็นเพิ่น
อืม
ค่ะ
คันฝันเห็นยามใดนี่คิดว่าบ่พลาดเนาะแม่แป้ง
แต่ว่าก็ลอง
เลข
อั่น
ค่ะ
79 97นำเนาะ
ค่ะก็หันหัวขึ้นแหน่เนาะ
ค่ะ สองตัวนี่ก็คือ
11นำแหล้วเนาะ
ค่ะ
77 11 จั่งซี้
10 11นำบ่แม่แป้ง
11เนาะ เพราะว่าอั่น
ค่ะ
11
77นี่
ค่ะ เพราะว่า
77เนาะ
เจ็ดกับ
เป็นตัวเดียวกันเนาะ
แม่นค่ะ
7กับ1นี่เป็นตัวเดียวกันก็ถ้า
หรือสิว่า116 119
แม่น มันก็สิเป็นได้เบิดเนาะ
ค่ะ
จักสิว่า
ค่ะ
ค่ะ
จั่งใด
ก็ตีเอาเนาะตัดเอา
ค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่น้องแป้งมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ค่ะ
บ่มีจ้า
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับชมรับฟังกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของแม่น้องแป้งเนาะค่ะ แม่น้องแป้งเพิ่นฝันล่ะค่ะ แม่น้องแป้งเพิ่นฝันเห็นซี่ผ้าขาวค่ะซี่ผ้าขาวเนาะค่ะ เพิ่นบอกให้ไปเอาโศกน้ำหมูค่ะ เพิ่นจุดไปแล้วอยู่จอมปลวกหรือว่าอยู่กลางโพนเนาะค่ะ อยู่กลางโพนเพิ่นจุดไปแล้ว คนก็ไปเอาหลายแต่ว่าแม่นางแป้งบ่ฮู้หน้าฮู้ตาค่ะ เพิ่นเห็นเป็นตัวเลข776ค่ะ776อาจสิเป็น116ก็ได้เพิ่นว่าเนาะค่ะ แม่น้องแป้งเพิ่นว่าค่ะ วันที่1มีนาคมพ.ศ. 2568ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของแม่น้องแป้งเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ